ข่าวล่าสุดพรุ่งนี้ 12 เมษายน มีเงินเข้าสูงสุดคนละ 1,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีกดมาใช้เป็นเงินสดได้เลยค่ะ แต่ก่อนไปฟังนะคะ บุ๋มก็อยากตอบคอมเมนต์นี้ก่อนนะคะ ไม่ว่าบุ๋มจะลงคลิปอะไรนะคะ หรือว่าเล่าเรื่องอะไรเนี่ย ทุกคนหรือไม่ก็บางคนนะคะ เป็นบางคนนะที่ชอบคอมเมนต์ว่ารอคุณหนุ่มอนุวัฒน์หรือว่ารอคนอื่นๆเขาออกมาพูดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณชอบใครรักใครนะคะ หรือว่าไม่ชอบบุ๋มเนี่ยก็ไม่ต้องมาเม้นแบบนี้นะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องมาเม้นบั่นทอนกำลังใจกันนะคะ ส่วนใครที่ คอมเมนต์ชื่นชมหรือว่าขอบคุณก็ขอบคุณกำลังใจ มากๆเลยนะคะเอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ 12 เมษายน ปี 2566 นะคะ มีเงินเข้าค่ะ ซึ่งกรมบัญชีกลางนั้นนะคะ ก็ได้ทำการเตรียมโอนเงินให้กับพี่ๆอสม หรือว่าอสสนะคะ ไม่ใช่หรือนะและอสสนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงของ เดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นค่ะ จะได้คนละ 1,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีค่ะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ เขาจะมีการหักค่าอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนใครทราบว่าค่าอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้เลยนะคะ ส่วนเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิด 3 กลุ่มนี้โอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเมื่อวานวันที่ 10 เมษายน 66 ค่ะ ใครได้รับกันแล้วบ้างนะคะ เขาก็มีการโอนให้ทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ บุ๋มก็มาย้ำเตือนนะคะทำเป็นคลิปเพราะว่าบางคนนั้นนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งบุ๋มก็ไปหาข้อมูลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้นั่นแหละ แล้วก็เป็นข้อมูลจริงทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะ ก็พยายามปล่อยผ่านไปนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ชอบบุ๋มหรือว่าไม่ชอบข้อมูลที่บุ๋มหามาก็ ไม่เป็นไรนะคะ เลื่อนผ่านไปเนาะไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบนี้หรอกเนาะ บุ๋มก็เป็นคนหนึ่งนะคะ คิดว่าตัวเองนั้นทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ตอบแทนสังคมได้นะคะ ก็ไม่แพ้คนอื่นนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนหนีไปนั่นเองเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ